สวัสดีค่ะ สาริสาออโต้คาร์ค่ะ รถถูกรถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานต้องที่สาริสาออโต้คาร์ค่ะ วันนี้เอาใจวัยรุ่นแนวสปอร์ตกับ Honda Jazz RS สีเทาคันนี้ค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ Honda Jazz RS ปี 2018 สีเทา เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี สีสันสวยงามเป็นสีที่กำลังนิยมในตลาดรถยนต์ตอนนี้เลยค่ะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างนิ่ม ภายในใหม่สะอาด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ครบๆ พร้อมๆ น่าใช้มากค่ะ สำหรับรถยนต์ Honda Jazz ปี 2018 คันนี้สาริสาออโต้คาร์ขอแนะนำในราคา 529,000 บาทเท่านั้นค่ะ รีบๆตัดสินใจกันหน่อยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาริสาออโต้คาร์ตามช่องทางที่ให้ไว้นี้นะคะ รถถูกรถดีมีที่นี่สาริสาออโต้คาร์สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ